พี่น้องครับไหลน้อยปลาไหลน้อย โอ้ปลาไหลน้อยพี่น้องปลาไหลน้อย สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผม มื้อนี้จะมายามเบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้พี่น้องใส่ไปเมื่อวานนี่ครับผมยามมื้อแลง ใส่ข้างๆป่าบัวนี่แหละครับ บัวกำลังเป็นดอกแล้วครับพี่น้องกำลังบานแล้วครับผมโอ้สวยงามนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ติดดอยครับที่ภูเขา ข้างๆสวนยางนี่นะครับพี่น้องสวนยางครับสวนยางนี่อันนี้ป่าบัวครับพี่น้อง ลุยครับลุย ใส่เมื่อวานนี่ครับผมยามมื้อแลง บ่ได้ มาหาปลาไหลโดนแล้วครับพี่น้อง นี่ลอกเรื่องใส่เบิ้งพี่น้องมื้อนี้มันจะคือบ่ หลังแรกเขาใส่ไว้น้ำคลองนี่นี่เป็นคลองนะครับนี่อันนี้เป็นคลอง นี่เป็นคลอง อ๋อนี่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  อันหลังนี่ ขวดห้อยดึงขวดจ้ะพี่น้องห้อยดึงขวดจมด้วยครับผม เบิ้งดิ ใส่ละขวดนี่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  ทางห้อยดึงขวดสี่คือที่พี่น้องนี่ ลองดึงมันก่อนเนาะ โอ้พี่น้องตึงๆอยู่ครับผม บ่ดึงมือพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ล้างหน่อยไว้ก็พี่น้องเนาะ เบิ่งหลังไม้กันครับผม หลังที่สองนี่ก็ เอาใส่ไปใส่น้องนี่ใส่ไปนี่นี่ หลังนี้บ่ดึงพี่น้องนี่ หลังนี้บ่ครับหลังนี้ นี่บ่ดึง แต่เบิดเงียบพี่น้องเบิดเงียบ หลังที่สามพี่น้องกิน หลังนี้ ก็บ่ดึงเลยพี่น้องครับหลังนี้ โอ้ หลังนี้พี่น้อง ตายหลังนี้ครับ อย่าว่าได้กับหลังนี้เฮ้ยนี่ โอ้แต่มันตายพี่น้องเลย นี่ครับนี่สุดยอดนี่ มันน่าตาย ปลาไหลโอ้ ขอท่าขอท่าขอท่า นี่ปลาไหลจมน้ำนะครับพี่น้อง เอาบนหลังแหลกกันพี่น้องที่นี่หลังเมื่อกี้ครับผม หลังนี้คือพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ นี่เจออยู่ครับผมมันตายแล้วครับ บนหลังนี้พี่น้องหลังแรกนี่ นี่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  แต่มันต้องลงน้ำพี่น้องที่นี่ ต้องลงน้ำครับผม หลังแรกครับพี่น้อง เขาดึงด้วยครับผม โอ้พี่น้อง โอ้นี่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  หลังนี้ก็ได้พี่น้องแต่มันไต่แล้วผม มันติดตะวันเนี่ยครับพี่น้องเนาะ นี่ครับนี่เบ็ดปอมขวดพี่น้องเบ็ดสองตัวแล้วครับผม นี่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  โอ้พี่น้องครับนี่ นี่สองแล้วครับนี่ หญ้าพี่น้อง เอาไว้ในก่อนครับผมบนหลังไม้ครับที่นี่ แสดงว่าคืออยู่พี่น้อง ไปไป โอ้พี่น้องนี่ก็กันนี่กันเนี่ย ดึงดึงครับนี่ดึงนี่นี่ โอ้บนดึงมือพี่น้อง เงียบเงียบ แต่บนเนี่ยได้พี่น้องเนาะ เพราะว่า ใส่ว่านนะครับเพียมันตายครับผม ต้องดูก่อนต้องให้ดึงด้วยครับผม ตึงมือตึงมือ อืม พี่น้องคือคือทางนี้คืออยู่ โอ้ปลาคอไง โอ้ ปาดตัวพี่น้อง มันอาจตายครับตัวนี้ โอ้แต่ครับในคลองมันปลาคอยตัวนี้พี่น้องเห็นไหม เป็นปลาบัวครับพี่น้องนี่เป็นปลาบัว ปลามันขามมาคล้องนี่พี่น้อง โอ้ ยังไงเลยครับนี่ สุดยอดสุดยอดเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่น้องเนาะ ไปแล้วไหมครับที่นี่ นี่ปลาบัวครับนี่มันอยู่ข้างปลาบัวพี่น้อง หลังไม้ด้วยครับที่นี่ หลังนี้เขาใส่ไปใส่น้องพี่น้อง นี่นะนี่ได้นี่ พอดึงพี่น้องนี่ กันดึงกันโอ้ยหลายๆพี่น้องนี่ ปลาคอปลาซ้อพี่น้องเนาะ หลังนี้เขาดึงกับไปเลือกบ่หลังนี่ โอ้พี่น้อง เอาขึ้นแล้วครับผม โอ้มาคือพี่น้อง จะตายเป็นเป็นยังตัวในเปียงเนาะ มันมันลึกพี่น้องเลย โอ้น้องทางนี้รุดทางนี้มันมี ทางนี้รุดพี่น้อง มึงเงี้ยด้วยครับโอ้ยมันดึงพวกนี้พี่น้องคนนะ มันไปดึงไปของหยาครับผม เบ็ดหาย เบ็ดรุดพี่น้องเบ็ดรุด แสดงว่าปลาเงี้ยเตือพี่น้องมัดเบ็ดก็เป็นบุนี่ โอ้หลังนี่ไงพี่น้อง เบ็ดจนหายครับ ไว้นี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ หลังใหม่เดี๋ยวเขามาสับที่หลังครับหลังนี่ ไปไหมเด้อครับ หลังนี้ดึงบ่นี่ หลังนี้บ่ดึงพี่น้อง หลังนี้บ่ดึง ไว้นี่ก่อนเฮา ไปดังไม้แล้วครับทีนี้ โอ้ปลาไหลสองตัวเลยพี่น้อง นี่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  หลังนี้ดึงขอบขวดไปขางได้หน้าพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องรุดหลังนี้ก็ได้ โอ้ เบ็ดเฮียบ่ดิแม่ อืมพี่น้องเบ็ดหายแล้วก็หลังนี้ เบ็ดยังอยู่ครับผมเบ็ดยังอยู่ แต่ว่ามันดึงไปแห้งพี่น้อง มันเสียดสันหมูพี่น้องเนาะ เอาไปเดี๋ยวก่อนครับผม นี่ห้อยขวดพี่น้องห้อยขวด ห้อยดึงขวดไปอยู่พี่น้องทางนี้ก็ได้ อืม ดึงพี่น้อง เสียงว่าปลาไหลหลายเสียงอยู่ครับผม ทำเสียงไปพี่น้อง โอ้พี่น้องมันตายเลยพี่น้องรุดแล้วนี่ก็ได้ รุดแล้วนี่ก็ได้ เขาดึงซื้อครับรุด มาดีก่อนครับผม นี่แหละครับทีนี้ หลังนี้ไปได้ใส่พี่น้อง พี่น้องครับไหลน้อยปลาไหลน้อย โอ้ปลาไหลน้อยพี่น้องปลาไหลน้อย อ่า เสร็จน้องเสร็จห้องที่ ไปเรื่องขวดแล้วครับผม นี่เสร็จไป หลังต่อไปครับที่นี่ นี่ครับ แต่มันตายไปน้อง ฮ่าฮ่าฮ่า เบ็ดความนี่ใช้ได้พี่น้อง โอ้พี่น้อง ยังเงียอยู่ครับนี่ยังเงียอยู่ เอาไปนี่ก่อนพี่น้องยังเงียเนาะ ไปนี่ก่อนครับผม ไปนี่ก่อน ไปดังที่ถ่ายเลยพี่น้องที่นี่ ดังที่ถ่ายกับบ่คือเดี๋ยวพี่น้อง นะครับผมบางเปล่าเลยนี่ มันบ่ดึงอยู่พี่น้องมันเก่าอยู่ ยังเงียอยู่ครับผมอืม เบิดแล้วครับผม ให้ดึงหลายหลังอยู่พี่น้อง ให้ดึงไปรุดๆครับผม พี่น้องครับผม นี่แหละครับผมผลงานครับผมวันนี้ ได้ปลาไหล สามตัวสี่ตัวพี่น้อง ปลาไหลสามตัวครับผมตัวนี้ไม่นี่พี่น้อง ตัวนี้ตัวเป็นครับผมพี่น้องตัวเป็นตัวนี้ ตัวเป็นแต่มันมันตัวน้อยพี่น้องตัวน้อย ไอ้สามตัวนี้ตัวตายพี่น้อง นี่ครับผม ฮ่าฮ่าพี่น้อง มาใส่อันปลาไหล หมันเทียแรกครับผมนี่ได้สี่ตัวพี่น้อง นี่ครับผมแล้วก็มี ของแถมพี่น้องไหน <laughs> แต่มันตายแล้วครับตัวนี้ผมพี่น้อง อ่าใส่เบ็ดป้อมนี่ครับผม เบ็ดป้อมเพชรดีขวดครับพี่น้อง นี่ครับผม ขวดน้ำกินธรรมดาเลยครับพี่น้อง แต่ปลาคอตัวนึงพี่น้องตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ แล้วขาดแล้วครับเมื่อนี้ครับผมได้สามได้สามสี่ตัวผมห้าตัว อ๋อพี่น้อง พี่น้องครับผมคลิปนี้จะขอตัวไปก่อนเด้อครับพี่น้อง จะได้กันเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม มืออื่นมือฮื้อเนี่ยครับมาใส่ซ้ำของเก่าอยู่ครับพี่น้อง จะมาซ้ำปลาไหลให้เก่าพี่น้อง เพราะว่าหลุดหลายหลังอยู่ครับผม คลิปนี้จะขอตัวไปแล้วครับก่อนนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันเลยนะครับผมพี่น้อง ไปแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม